สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และเช่นเคยนะคะ เราก็จะมาพบกับ Boon News อย่างนี้นะคะ ได้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ที่ Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ห้องเปิดที่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกา ทางสดแล้วก็รีรันนะคะ ทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และวันนี้นะคะ เช่นเคยก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ ไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ เรามาทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ บทที่ว่าการแก้ปัญหาต่างๆ หรือเรื่องยุ่งยากต่างๆนั้น ต้องแก้จากภายในตัวเราก่อน ถ้ามัวไปแก้ปัญหาภายนอกตัว ก็ไม่มีวันจบสิ้น เพราะเรื่องต่างๆ ปัญหาต่างๆ เกิดมาจากในตัวทั้งสิ้น พอแก้ปัญหาในตัวให้สงบแล้ว ทำเฉยๆแล้ว จึงแก้ปัญหาด้วยความเยือกเย็น จะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ก็เป็นโอวาทที่ทำให้เราตระหนักนะคะ ถึงการที่เราจะต้องกลับมาที่ตัวของเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ รับฟังข่าวสารที่น่าสนใจกันจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งก็ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแบบออนไลน์ โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบ Zoom และทางสถานี จี บี เอ็น ค่ะ
โมตัสสะ
เมื่อช่วงสายของวันนี้ณบริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนบางส่วน ก็ได้มาร่วมพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งเป็นประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆ เพื่อสนับสนุนและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะคณะเจ้าภาพทานบดีทุกท่านต่างทราบดีว่าการให้ทานในพระพุทธศาสนาเป็นบันไดก้าวแรกของหนทางที่จะนำไปสู่สวรรค์ และเป็นเสบียงบุญติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า ดังนั้นการจะหาผู้ที่ยินดีในการเสียสละรักในการบริจาค เพื่อสลัดความตระหนี่ออกจากใจบริจาคทรัพย์ ให้เกิดประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เหมือนหาแหล่งน้ำกลางทะเลทราย ในหลายพันล้านคน จะมีเพียงกลุ่มคนไม่มากนักที่จะรู้ซึ้งถึงบุญจากการให้ว่ามีอานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาล สามารถอำนวยสุขในสุคติโลกสวรรค์และนิพพานได้ เช่นเดียวกับคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนที่อยู่ทั้งในต่างจังหวัดและต่างประเทศ ที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานบุญได้นะคะ ก็ไม่พลาดในการสั่งสมบุญเข้าร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านออนไลน์ทั้งระบบ Zoom แล้วก็รับชมถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ และสำหรับในส่วนของการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแบบออนไลน์นะคะ ก็จัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาผ่านทางระบบ Zoom และถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมประกอบพิธีกรรมงานบุญไปได้ด้วยใจปลื้มๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมงานบุญที่เราสามารถจะร่วมได้ในทุกๆวันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะทางวัดพระธรรมกายนะคะก็ได้ตอบสนองต่อกระแสการส่งภาพนั่งสมาธิ หนึ่ง ล้านภาพเพื่อที่จะบันทึกเป็นสถิตินะคะกับ Guinness World Record ที่กำลังคึกคักกันอยู่ทั่วโลกในตอนนี้นะคะด้วยการจัดเตรียมจุดถ่ายภาพนั่งสมาธิสวยๆนะคะเรียกว่าปักหมุดหยุดใจไปด้วยกันกว่า ยี่สิบ จุดค่ะ เพื่อให้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะคะได้ร่วมกันบันทึกภาพอันเป็นมงคลนี้นะคะ แล้วก็ส่งมาร่วมกันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ หนึ่งในล้านภาพนั่นเอง เรียกว่าทุกท่านจะได้มาร่วมกันเป็นต้นบุญต้นแบบทำให้ชาวโลกได้รู้จักกับคำว่าสมาธิแล้วก็ความสุขภายในนะคะ นี่ซึ่งจะเป็นการสร้างสันติภาพโลกได้อย่างแท้จริงด้วยค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีที่ไหนกันบ้างที่จะไปปักหมุดกันไปติดตามกันค่ะ
จุดถ่ายภาพนั่งสมาธิกว่า ยี่สิบ จุด ที่วัดพระธรรมกายจัดเตรียมไว้ให้สาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันถ่ายภาพนั่งสมาธิในบรรยากาศที่สวยงาม หรือมีฉากหลังที่เป็นภาพอันเป็นมงคล ไม่ว่าจะเป็นภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาพมหาปูชนียาจารย์ ภาพดวงแก้ว หรือธรรมจักร ซึ่งจุดถ่ายภาพเหล่านี้นอกจากจะเป็นการกระตุ้นกระแสกิจกรรมบุญให้คึกคักมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังทำให้เราได้ภาพการนั่งสมาธิที่สวยงาม มีความหมายลึกซึ้ง พร้อมที่จะนำไปบันทึกเป็นสถิติโลก หนึ่งล้านภาพ และเป็นต้นแบบที่จะนำมาซึ่งสันติภาพโลกที่แท้จริง อีกทั้งเพื่อให้เป้าหมายของโครงการสัมฤทธิ์ผล นั่นก็คือการสร้างแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้ชาวโลกได้ตื่นรู้ ได้เข้าใจ และเข้าถึงประโยชน์ รวมทั้งความสำคัญของสมาธิ จนเกิดเป็นกุศลศรัทธานำมาซึ่งความสุขสงบในจิตใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้มวลมนุษยชาติได้ประพฤติปฏิบัติตาม
บอร์ดภาพทุกจุดของวัดที่ได้จัดเนี่ยนะคะ สวยงาม งดงาม ปลื้มปิติมากเลยค่ะ ภาพนั่งสมาธิเนี่ยนะ มันเป็นบ่งบอกถึงความสงบ ความสว่าง ความปิติ เป็นภาพแห่งความ ความดีงามที่จะเผยแผ่ให้ชาวโลกมาร่วมกันสร้างภาพต้นแบบด้วยการนั่งสมาธิให้เกิดสันติสุขภายในก่อนนะคะ เราจะได้เกิดสันติภาพภายนอกให้ชาวโลกได้สว่าง พอใจเรานิ่งสุขสว่างสงบสันติสุขภายนอกก็จะเกิดขึ้นนะคะ ต้องมาช่วยกันสร้างภาพดีๆ ในการเป็นภาพที่นั่งสมาธิที่ดีที่สุดละค่ะ เป็นภาพของของพระพุทธเจ้าที่ให้เราได้ปิติใจชุ่มใจเบิกบานใจและโลกก็จะสว่างไปด้วยกัน ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ ปกติอ่ะก็นั่งสมาธิทุกคืนนะคะ แต่การที่เราอยากให้ชาวโลกนั่งสมาธิเนี่ยค่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจ เริ่มต้นให้ตัวเราเนี่ยได้มีความสงบนิ่ง มีความสุข ทำให้เราปล่อยวาง ปล่อยใจ แล้วก็ไม่ได้คิดมากอะไร สิ่งต่างๆที่เจอปัญหา หรือสถานการณ์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นผ่านมาเนี่ย มันทำให้เราเกิดความสุข ความสบายใจ ไม่ต้องทุกข์ใจในเรื่องภายนอกอะค่ะ แล้วมาปรับปรุงใช้กับชีวิตประจำวัน ถ้าเราเจออุปสรรคทั้งด้านการงานหรือครอบครัวหรือคนรอบข้างหรือสังคม เรามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยการปรับใจภายใน อยากเชิญชวนชาวไทยพระพุทธศาสนา จะศาสนาใดก็แล้วแต่ให้ทุกท่านมาช่วยกันถ่ายภาพนั่งสมาธิลง ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชันโฟโต้ ดอท คอม นะคะ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะ อย่าลืมมาถ่ายภาพนั่งสมาธิจุดต่างๆที่วัดได้จัดให้อะค่ะ มาเป็นประวัติศาสตร์ต้นบุญต้นแบบให้ชาวโลก
คือการนั่งสมาธิของเรานะคะคือว่าตั้งแต่มารู้จักกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยการนั่งสมาธิเหมือนเรากินอาหารน่ะถ้าวันไหนเราไม่ไม่นั่งสมาธิก่อนนอนไม่สมาธิตอนตื่นนอนเราเหมือนเหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยแล้วเราก็ต้องทำลูกหลานๆให้ทำหมดค่ะทุกๆคนก็ต้องทำนะเพื่อให้เขามีวัฒนธรรม แบบชาวพุทธของเราว่าเออชาวพุทธเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะตั้งแต่เด็กแล้วก็อบรมกันมาตั้งแต่เด็กๆเอออยากเชิญชวน สมาชิกทุกท่านที่เป็นกลุ่มกัลยาณมิตรของพวกเรานะคะ ที่เนี่ยบนเฉพาะบนสะพานนี่ก็มีหกจุดให้เรานั่งถ่ายรูปนั่งสมาธิ ภาพพวกนี้จะเผยแผ่ไปทั่วโลกแล้วในวัดธรรมกายเราก็มีมีอีกอีกสิบจุดให้ให้เราถ่ายรูปได้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะมาถ่ายรูปเพื่อ เพื่อเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในล้านของโลกนะเราต้องหล่นหล่นไม่ได้เลยนะเราต้องหนึ่งในล้านในนั้นเราหล่นไม่ได้เพราะว่าเราเป็นกัลยาณมิตรของที่นี่แล้วนะทุกคนต้องมามาร่วมกัน
ภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดนับล้านได้ฉันใด ภาพนั่งสมาธิของผู้คนมากมายนับล้านก็ยิ่งมีความหมายต่อการเชิญชวนให้ชาวโลกหันมาทำใจหยุดนิ่งมากยิ่งขึ้นฉันนั้น โดยมีสันติสุขภายในต้นทางแห่งสันติภาพโลกเป็นรางวัล ซึ่งสิ่งนี้เองคือภารกิจที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราอีกด้วย
ก็เรียนเชิญนะคะทุกท่านให้มาร่วมกันส่งภาพดีๆอย่างนี้นะคะร่วมกันสร้างสถิติ Guinness World Record หนึ่งล้านภาพกันนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะสะดวกมาที่วัดพระธรรมกายก็เรียนเชิญเลยค่ะ มาปักหมุดกันได้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราไปติดตามข่าวบุญจากศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและฟังธรรมร่วมกันประจำสัปดาห์ค่ะ ซึ่งอยู่ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอัฏฐชัย วัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ท่านได้เมตตานำพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์ปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom เพื่อให้ผู้มีบุญนะคะได้ร่วมกันสวดมนต์พร้อมกันทั้งที่บ้านแล้วก็จากที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วย ภายในงานคณะสงฆ์และผู้มีบุญได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะ แล้วก็ทำสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เติมบุญให้กับตัวของเราเอง และที่สำคัญค่ะเป็นการทบทวนโอวาทที่เป็นข้อธรรมะ เมื่อใครได้ทบทวนข้อธรรมะของพระองค์ก็ได้ชื่อว่าเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของมนต์ เคารพในพระธรรม เพราะข้อความที่สวดเป็นธรรมะ เคารพในพระสงฆ์ เพราะบทสวดได้ถ่ายทอดมาโดยพระสงฆ์ ทั้งนี้นะคะผู้สวดเองยังได้ฝึกอักขระภาษาจากการเปล่งเสียงสวดมนต์เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วย เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จิตตั้งมั่นในสมาธิ มีสติมีปัญญา มีจิตใจที่อ่อนโยน นอกจากนี้ค่ะยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ด้วยหัวใจที่เลื่อมใสศรัทธา พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมกลั่นกาย วาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ และในโอกาสนี้นะคะ พระอาจารย์ก็ได้แสดงธรรม อันทรงคุณค่าสร้างความประทับใจ ให้แก่สาธุชนทุกท่านที่ได้รับฟังธรรมะในครั้งนี้ สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้านี้นะคะ จัดขึ้นให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำความดี สร้างบุญกันเป็นหมู่คณะเกิดเป็นพลังสามัคคีของคณะศรัทธาสาธุชน ได้แลกเปลี่ยนความคิดในการทำความดี ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยค่ะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ข่าวบุญจากที่พักสงฆ์โคกดีปลี ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดปัตตานีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีตอกเสาเข็มเพื่อสร้างประตูรัตนจักรพรรดิและกำแพงแก้วสำเร็จค่ะ โดยภายในงานคณะประธานเอกผ้าป่านำโดยกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ พร้อมด้วยประธานรองและคณะเจ้าภาพ ได้อัญเชิญขบวนผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นประธานสงฆ์ได้นำทุกท่าน กล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมทั้งปฏิบัติธรรมตามเทปเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ ท่านประธานเอกจะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้กัลยาณมิตร พัสวี กัลยาณมิตรจันวิภา อนันตฐานิต เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกำแพงแก้ว กัลยาณมิตรดำรงชัยวนนท์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายที่ดิน ส่วนกัลยาณมิตรณมน กัลยาณมิตรสุธิดาอุทัยรัตน์นำกล่าวคำอธิษฐานจิต โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงธรรมเทศนาเรื่องโชติกะเศรษฐีผู้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สาธุชนได้สั่งสมบุญ พร้อมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะคะ จากนั้นคณะประธานเอกได้ประกอบพิธีตอกเสาเข็มสร้างประตูรัตนจักรพรรดิในการก่อสร้างกำแพงแก้วสำเร็จเป็นปฐมฤกษ์ส่วนสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันโปรยรัตนชาติ ซึ่งการจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะตอกเสาเข็ม สร้างประตูรัตนจักรพรรดิและสร้างกำแพงแก้วสำเร็จ เพื่อขยายงานพระพุทธศาสนา พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์รองรับโครงการอบรมพระภิกษุสามเณร รวมทั้งจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็นผู้มีบุญนะคะที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้นะคะในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี แล้วก็เป็นการสร้างสถานที่นะคะเพื่อจะสร้างคนดีที่โลกต้องการด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ ช่วงนี้นะคะเราไปรับชมรับฟังข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ซึ่งผู้มีบุญนะคะก็ส่งมาให้เราได้อนุโมทนาบุญกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มาเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญทอดพระป่าสามัคคีฉลอง ยี่สิบ ปีวัดพระธรรมกายนางาโน่ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีในการสร้างวัดค่ะ โดยในภาคเช้านะคะเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรทิติมายูฮารกิ เป็นผู้นำกล่าวพร้อมน้อมนำพานธูปเทียนแพถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าแล้วก็กล่าวคำถวายปานะ โดยมีกัลยาณมิตรวิชุดา มัตสึโมโตะ กัลยาณมิตรวันนาโยชิโอกะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรปราณี สากตะ กัลยาณมิตรงามตาคอนโด และกัลยาณมิตรอริสราโซมะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรประคอง อากิบะ กัลยาณมิตรวันสิดา วัสิดา การทันกร กาดทันกรนะคะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรพิมวันโจโนะ กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนได้พร้อมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน สิบเก้า รูปค่ะ ที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ พร้อมทั้งประกอบพิธีตัดเค้กฉลองชัย ยี่สิบ ปีวัดพระธรรมกายนางาโน่นะคะ แล้วก็พิธีเปิดโรงทานบารมีของเหล่าผู้นำบุญที่นำอาหารมาออกร้านในครั้งนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศคึกคักนะคะ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อฉลองชัยครบรอบ ยี่สิบ ปีในการสร้างวัดในจังหวัดนางาโน่โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภายในห้องปฏิบัติธรรม โดยท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและก็ปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรทิติมายุฮารกิเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมมีกัลยาณมิตรยุพินคำล่า กัลยาณมิตรเกสรอากิบะ และกัลยาณมิตรพัชราชิมิสุเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีสักการะพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารด้วยดอกไม้ของหอมและพิธีปิดแผ่นทองรูปหล่อหลวงปู่ภายในพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตและนำปฏิบัติธรรมจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำปิดแผ่นทองตามด้วยคณะประธานเอกบรมเศรษฐีและเจ้าภาพประธานรองตามลำดับซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ ปลื้มใจนะคะกับการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ค่ะมาต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจัดงานบุญฉลองชัยครบรอบ สามสิบสอง ปีพร้อมทั้งพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดและประดิษฐานลูกนิมิตอาการอาคารธรรมสภาศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา ดี ซี ไอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยในช่วงสายผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรปวันพรอิการชิกัลยาณมิตรนงนภัสโคมตะนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะกัลยาณมิตรจัญญาคุวาบาร่ากัลยาณมิตรจันจิราโนโมโตะนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานกัลยาณมิตรอุไรอิชิดะกัลยาณมิตรวรวีอามาโนะนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกัลยาณมิตรภัยจิตเครือบุญกัลยาณมิตรพรธรณาโคบายาชิ นำกล่าวคำถวายปานะกัลยาณมิตร ไประยดาเอโนโมโตะ กัลยาณมิตรสุทธิพรทิพรัตน์นำกล่าวคำถวายร่มเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรไประยดาเอโนโมโตะและกัลยาณมิตรถนอมศิลป์พิสุวรรณนำกล่าวคำอธิษฐานจิตตักบาตรพร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์โดยมีเจ้าภาพถวายภัตตาหารพิเศษในครั้งนี้หลายคณะด้วยกันค่ะ ภาคบ่ายเมื่อท่านประธานสงฆ์คือพระครูสมุพรเทพยานคุโนและคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีคณะประธานได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางความปลื้มปิติใจโดยมีกัลยาณมิตรปวันพรกัลยาณมิตรคัตสึกัลยาณมิตรเคน โซอิอิการชิท่านประธานเอกผ้าป่าได้อัญเชิญพระไตรอัครบรมจักรพรรดิคู่บุญวิชาธรรมกายในปีนี้ จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะ ก่อนที่กัลยาณมิตรปวันพรอิการชิประธานเอกจะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้นะคะภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวถวายเทียนชัยมหามงคลธรรมจักรรัตนประทีปพิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตจากนั้นพระมหาบรรเจตธีรจิตโตได้นำเจริญพระพุทธมนต์สมโภชฉลองชัยส่วนคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บุญยสถานและผู้ที่มาร่วมงานพร้อมกันนี้ทุกท่านได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมรับพรพระและน้ำมนต์จากคณะสงฆ์ รับฟังธรรมจากท่านพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณด้วยความปลื้มปิติ พร้อมกันนี้ผู้มีบุญทุกท่านยังได้ร่วมถวายบุญสลากภัตบูชาธรรมปิดกองลูกนิมิต ถวายร่มเป็นสังฆทาน ชมนิทรรศการภาพการสร้างบารมี แล้วก็อิ่มอร่อยนะคะกับเค้กมหาเศรษฐี ฉลองวันครบรอบ สามสิบสอง ปี วัดพระธรรมกายโตเกียวด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีประชาสัมพันธ์นะคะ รายการทาง Zoom ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมทางแอปพลิเคชัน Zoom กันค่ะ ที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และก็มาต่อกันนะคะ ที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ในพิธีเวียนทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่เวลา สิบเก้านาฬิกามาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะคะ โดยวันนี้ค่ะได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม รับชมได้ที่ Meeting ไอ ดี แปด สอง ห้า สอง เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ เป็นงานบุญนะคะที่เราสามารถร่วมกันได้ในทุกๆวันเลยค่ะ เรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกเลยนะคะ มาร่วมงานบุญในวันอาทิตย์ออนไลน์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ รัตนบัลลังก์สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ กำหนดการมีดังนี้นะคะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที รายการเส้นทางบุญช่วงนานาสารธรรม เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสด ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาหยุดใจชนะภัยโควิด สิบเก้า สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสดพิธี กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที รายการผู้ออกแบบชีวิตตอน โอกาสดีๆ ชีวิตดีๆ เมื่อมีธรรมะนำทางค่ะ สิบสองนาฬิกาสิบนาที รายการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบ พบสุขเห็นธรรมค่ะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที รายการสู้ต่อไปออนซูม ตอนครอบครัวชวนบวชค่ะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดพระธรรมเทศนาโดยพระครูวิบูลย์นิติธรรมตอนทบทวน case study สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาหยุดใจชนะภัยโควิด สิบเก้า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรายการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์นะคะ โดยทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชมแล้วก็ร่วมพิธีกรรมไปด้วยกันได้เลยนะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ และก็ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ มาร่วมกันสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรครบรอบ เจ็ด ปีแล้วนะคะ โครงการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ที่วันที่พระรัตนตรัยครบองค์สามนะคะ โดยมีเป้าหมายนะคะที่ยอดสวด สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบค่ะ ที่สำคัญนะคะ สวดกันแล้วนะคะ อย่าลืมส่งยอดด้วยค่ะ เราจะได้ร่วมกันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์การสวดในทุกๆในทุกๆจบแล้วก็ทุกๆรอบที่เราได้ฉลองชัยกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ พระภิกษุสามเณรและท่านผู้มีบุญนะคะ มาร่วมกันสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอกค่ะ โดยการมานั่งสมาธิให้ใจใสๆนะคะ เมื่อใจมีความสุขนะคะ แล้วก็ส่งภาพนะคะ ซึ่งเป็นภาพถ่ายของเราเองเพื่อร่วมเป็นสถิติหนึ่งในล้านภาพของคนที่นั่งสมาธิมากที่สุดในโลก มีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ เป็นภาพเดี่ยวนะคะ นั่งสมาธิแบบเต็มตัว ชุดสุภาพไม่ต้องระบุชื่อนามสกุล ถ้าภาพถ่ายนั่งสมาธิเป็นกลุ่มนะคะ ก็จะนับเป็นหนึ่งภาพค่ะ เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริงนะคะ สามารถที่จะร่วมกันส่งภาพได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ meditation photo dot com ค่ะ เรียนเชิญนะคะ มาร่วมกันนะสร้างกระแสการนั่งสมาธิให้สันติภาพภายใน สร้างสันติภาพนอกภายนอกได้อย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็เรียนเชิญค่ะ ผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ มาร่วมกันในพิธีบุพเปตพลีแบบออนไลน์นะคะ ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนื่องในวันพระแรม สิบสี่ ค่ำเดือน เจ็ด ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการร่วมกันสั่งสมบุญ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน อุทิศบุญนี้นะคะ ให้แก่บรรพบุรุษญาติสนิทมิตรสหายของเรานะคะ แล้วก็พุทธบริษัทสี่ที่วายชน ในเหตุการณ์ความไม่สงบใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยพิธีเริ่มที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ สามารถร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของบุญนิวส์หมดลงแล้วค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่ส่งภาพดีๆมาให้เราได้ปลื้มใจกันไปทั่วโลกค่ะ สามารถที่จะติดตามรับชมนะคะบุญนิวส์ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ รับชมได้ทาง zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้าแปดสาม แปดศูนย์หนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเก้าเก้า Passcode ศูนย์เจ็ดสอง แล้วยังสามารถที่จะดูทบทวนได้ในช่อง YouTube ข่าวบุญนิวส์ค่ะ แล้วก็ติดตามได้ทางสถานี จี บี เอ็น ได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยนะคะ วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ